สบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่น มีโอกาส มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าเนาะครับเนาะ พ้อกันเป็นวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2563 เนาะครับ ก็ กำลังสิออกไป ขี่จักรยานออกกำลังกายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถ่ายอยู่ หน้าบ้านพักครับ นี่เป็นบ้านพักครับข้างหลัง มี พืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง แดดร่มลมตกครับผม ในวันหยุดก็ มีเวลาก็ออกไปขี่จักรยานออกกำลังกายเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ยามมื้อแลงๆในไต้หวันมาฝากพี่ฝากน้องนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ นี่พี่น้องมาฮอดแล้วหม่องออกกำลังกายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายอีกหม่องหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ ข้างนี่ก็สิเป็นคลองน้ำใหญ่เนาะ คลองน้ำใหญ่ที่ น้ำไหลลงทะเลพู้นล่ะครับ พู้นครับไหลลง ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยด้านนี้ เป็นคลองใหญ่ครับผม เป็นสถานที่ออกกำลังกายอีกหม่องหนึ่งครับ ตอนแลงๆจั่งซี้ก็สิมีผู้คนมา แล่นออกกำลังกายเนาะ เสียงลมก็สิรบกวนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ แต่ว่าอากาศก็ยังบ่ทันได้ หนาว พี่น้อง กำลังเริ่ม ลมมีลมแหน่นิดหน่อยครับ ประกอบกับ เขตเลาะๆแถวนี้ก็ อยู่ใกล้ทะเลเนาะพี่น้อง ใกล้ทะเลแล้วก็ลมทะเลก็อาจสิแรงจักหน่อย ครับบรรยากาศ หม้องที่ ผมบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ อยู่ใกล้ทะเลครับผม ใกล้ทะเล ใกล้ท่าเรือเนาะ นี่ก็สิเป็นสะพานข้ามคลองครับ เป็นสะพานข้ามคลอง เป็นสภาพบรรยากาศ แถวแถว เขตรอบนอกของไต้หวันเนาะพี่น้องเนาะเป็นเขต ชนบทจักหน่อยครับ นี่ครับ โอ้คลองน้ำใหญ่พี่น้อง สะพานข้ามคลอง บรรยากาศยามแลงๆแดดร่มลมตกในไต้หวันเนาะพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม ขี่จักรยานออกกำลังกายแล้วก็ถือโอกาส เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนำเนาะครับ นี่ก็สิเป็นถนนซอยน้อยริมคลองอีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นทางลงสะพานเนาะครับ นี่ครับมาอีกหม่องหนึ่งแล้วครับนี่ อันนี้เป็นสวนสาธารณะเนาะพี่น้อง เสียงลมแฮงพี่น้อง นี่เป็นสวนสาธารณะครับผม ผู้คนก็สิมาย่างออกกำลังกายแล่นออกกำลังกายกันเนาะครับ หญ้าก็สิค่อนข้างจะตายเนาะพี่น้อง เพราะว่าไต้หวันช่วงนี้แล้งครับผม แต่เก่าแต่ก่อนนี่ไต้หวันนี่รู้สึกว่าฝนตกดีดีครับ แต่ปีสองปีมานี่นี่รู้สึกว่าแล้งพี่น้อง ไต้หวัน ไต้หวันค่อนข้างแล้งครับผม หญ้านำสวนสาธารณะก็ตายเบิด ยามแลงๆก็สิมีผู้คนมาออกกำลังกายเนาะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแดดร่มลมตกในไต้หวันเนาะพี่น้อง อยู่ในสวนสาธารณะครับผม อากาศเย็นๆ ผู้คนก็มาย่างมาแล่นออกกำลังกายกันครับ พาลูกพาหลานมานั่งเล่นกันครับ บรรยากาศก็อาจสิบ่เขียวชอุ่มปานใดเนาะพี่น้อง หญ้าค่อนข้างตายครับผมนี่ หญ้าตาย แต่ว่าต้นไม้ก็เขียวอยู่ เสียงลมรบกวนเด้อพี่น้องเด้อ อดสมอดสาเบิ่งครับพี่น้องครับ หมากหางนกยูงพี่น้อง บ้านเฮา เอิ้นหมากหางนกยูงเนาะ อันนี้กินได้เด้ครับนี่เม็ดมัน ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่กิน มาปอกกินแล้วครับนี่ ในมันจะค่อนข้างเป็น สีหวานๆเนี่ยจักหน่อยครับ ผู้ใดเคยกินแน่เนาะนี่เนาะหมากหางนกยูง โอ้หมากหลายครับ หมากเป็นก้อนเป็นเงาอยู่ พาพี่พาน้องย่างเบิ่งบรรยากาศในสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ใครได้ไปเที่ยว ทางไกลดอกพี่น้อง เป็นบริเวณรอบใกล้ๆเคียงกับ ที่หม่องบ่าวชัยภูมิอยู่นี่แหละครับ อาจสิเว้าบ่เก่งบรรยายบ่เก่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน เก็บภาพบรรยากาศในไต้หวันมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับ โอ้ต้นเตี้ยๆนี่เป็นดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังเป็นหมากอ่อน กำลังเป็นดอกครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ยาวครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาติดตามให้กำลังใจกับบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่น เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สุขสมบายดี จงเป็นของพี่ของน้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ